ครับไปแล้ว ว้าว
ถ้า เอ็มดินระเบิด นะฮะชนะ เรียบร้อยไปเลยนะครับคือได้หนึ่งแต่ถ้าหากว่า หมูมะนาวมาเปลี่ยนชนะทันทีต้องแข่งกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อต้องการหาผู้ชนะหนึ่ง
เกมยาวครับ ไปครับ เกมยาว
100 เมตรพร้อมแล้วนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะต้อนรับคุณผู้ชมนะฮะเข้าสู่การถ่ายทอดอีกรอบหนึ่งนั่นเองครับรุ่นใหญ่ไฟกระพริบมาอีกแล้วครับ <laughs> มาแล้วครับรุ่นนี้ครับรุ่นนี้ มาแล้วครับพี่แว่นนะฮะ พี่แว่นนะฮะกับ น้าแก่ครับ หมูมะนาวครับหมูมะนาว
พร้อมแล้ว ติดเครื่อง
เอาครับคุณผู้ชมครับ มาชมในรอบนี้มันอีกแล้วครับมันอีกแล้ว เนี่ยผมชอบรุ่นแบบนี้ใหญ่ๆแล้วสะใจดีครับ แล้วเกมเร็วครับ เครื่องใหญ่ๆแบบนี้เกมเร็วครับเกมเร็วครับ
พร้อมแล้ว
800 เมตรครับแชร์แล้วขอบคุณมากครับพี่ดอน มาครับคุณผู้ชม
จากเอ็มซีระเบิดนะครับผมนะฮะ
มาครับมาครับมา
ครับผม และทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพื่อเป็นการ
เอาครับไปแล้ว ไปแล้ว ว้าวเอาแล้วครับหมูมะนาวกับพี่แวนครับ โอ้โหสูสีมากครับ สูสีมากครับ800 เมตรครับ800 เมตร โอ้สุดเสียงครับสุดเสียงครับ ไม่มีสะอื้นครับไม่มีสะอื้นเต็มที่ครับรุ่นนี้
ต้องการเป็นสองนะครับ
เรียบร้อย
อะไรเอ่ย
เข้าแล้วครับ
น้ำเงิน
น้ำเงินเข้าครับ พี่แว่นครับพี่แว่น
โอ้โหพลิกนะฮะ
พลิกครับพลิกครับพี่แว่นเข้าครับ พี่แว่นเข้าครับ
และมีเครื่องนะครับ
โอ้สุดยอดครับพี่แว่นเข้าไปฮะ
ระหว่างเอ็มดินระเบิดและช่างบอลสองมาอยู่แดง นะฮะหมูมะนาวสองมาอยู่ที่น้ำเงินกับลูกน้ำครับ
เขาสลับสายน้ำแล้วครับตอนนี้กำลังสลับสายน้ำครับ กำลังสลับสายน้ำครับรุ่นใหญ่ไฟกระพริบนะฮะ ตอนนี้สลับสายน้ำกันแล้วครับสลับสายน้ำแล้วครับคุณผู้ชม นี่ฮะต้องรุ่นนี้มันแน่นอนครับ สวัสดีกับพี่วันลบด้วยสวัสดีกับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับ กอบบอกว่าฝนตกเปล่ากอบระฆังทองฮะ ตอนนี้ก็เบาลงไปแล้วครับเมื่อกี้ตกนะฮะเมื่อกี้ตกตอนนี้ก็เบาลงไปแล้วครับ นี่ฮะรุ่นนี้มันมากครับคุณผู้ชม
ช่างหนวด สูตรเดียวเพชร ไม่รู้ว่าตอนนี้นะครับช่างหนวดยังอยู่หรือเปล่า
มาแล้วครับเมอร์สกูหมูมะนาวพลาดครับ
ซุปเปอร์เนี่ย
ตอนนี้สลับสายน้ำครับเดี๋ยวมาดูกันครับ
นะฮะมีชื่อนะโอเค มาเลยนะครับ
นี่ครับหมูมะนาวฮะ
หลังจากที่เราปล่อยเอ็มซีระเบิดนะครับกับหมูมะนาวไปนะครับสูตรเดียวนะครับกันมาได้เลย เอ็มซีระเบิดนะครับแดงหมูมะนาวเป็นที่น้ำเงิน
มาดูครับมาดูครับ
ใครดีใครอยู่ ใครอยู่
ตอนนี้จะสลับสายน้ำนะครับ นี่นะพี่แว่นนะครับพี่แว่น
เอ็มซีระเบิดนะครับอยู่แดง
พี่แว่นนะครับพี่แว่นนะฮะพี่แว่นครับ
หมูมะนาวอยู่น้ำเงิน
พี่แว่นเข้าไปครับ
ผมต้องการอยากจะได้เพราะว่า ถ้า เอ็มดินระเบิด นะฮะชนะ เรียบร้อยไปเลยนะครับคือได้หนึ่งแต่ถ้าหากว่า หมูมะนาวมาเปลี่ยนชนะทันทีต้องแข่งกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อต้องการหาผู้ชนะหนึ่ง
ตอนนี้จะหาผู้ชนะหนึ่งนะครับ
ก็คือเขาคนละสองรายชื่อ ที่วิ่งอยู่ในตอนนี้
นะมาดูแล้วกันนะถ้าเกิดว่าพี่เขียวเข้านะฮะพี่เขียวจะได้ที่หนึ่งนะครับ
สำหรับดูเดียวเพชรนะครับจะมาด้วยนะครับ ระหว่างช่างหนวดเก่งกับซุปเปอร์ชาติ
ผมอยู่ตรงต้นสนามเลยครับต้นสนามเลยฮะ
เพื่อ ซุปเปอร์ชาติมารอแล้วนะครับช่างหนวดนำมาด้วยนะครับ
ต้นสนามเลยนะจุดปล่อยตัวเลยนะครับ มาดูนะฮะหมูมะนาวกับพี่แว่นครับ
เราจะมาดูกันนะครับว่า
โอ้โหมันมากครับต้องแบบนี้ฮะ พี่ไก่ระวังเป็นหวัดนะคะ <laughs> ขอบคุณมากครับมิน นี่มีการเชียร์นะฮะ แดงแดงมีการเชียร์กันแล้วนะครับเอ็มระเบิดครับ กับหมูมะนาวครับมาดูกันครับ เอาละครับมีเสียงตะโกนมาแล้วครับแดงแดงครับ
โอเคนะครับโอเคนะครับเตรียมตัวเลยครับเตรียมตัว พร้อมยังไงพร้อมยังไง
มันครับรุ่นใหญ่ไฟกระพริบต้องบอกว่ารุ่นแบบนี้เกมเร็วครับเกมเร็วมากครับ
พร้อมแล้ว ติดเครื่อง เรามาดูกันนะครับหลังจากที่ปล่อยตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาฟังยอดผ้าป่ากันนะครับ เอาไปซื้อหวยกัน ได้ ระหว่างเอ็มดินระเบิด
ไหวกันแล้วครับไหวกันแล้วครับเล่นของแล้วครับ เล่นของกันแล้ว
มันก็ยังมีอะไรติดไป
นี่ เอาละครับดูเส้นทางกันแล้วครับ
ไม่รู้นะครับเอ็มดินระเบิดเนี่ยต้องชนะอย่างเดียว ถ้าไม่ชนะหืดขึ้นคอคุณนะฮะ ต้องมี
เอ็มดินระเบิดนะฮะต้องชนะนะครับเกมนี้ถ้าไม่ชนะนะฮะเกมยาวครับ ไป โอ้ เอ็มนำไปครับเป็นเล่นไป เอาละครับเอ็มนำอยู่ครับตอนนี้เอ็มนำอยู่ครับ หมูมะนาวตามติดๆครับติดกันเลยฮะ โอ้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  อ้าวอ้าวอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ800 เมตรครับมันไกลนะฮะ เกือบกิโลครับ
ถ้าเป็นแดงจบเลยครับ ถ้าเป็นแดงจบเลยครับ
เอ๊บ เอ๊บ เรียบร้อย
เป็นนั้นว่า 5K Open เอ็ม ดินระเบิด ได้ครองตำแหน่งไป
เอ็มดินระเบิดเข้าไปครับพี่แว่นครับพี่แว่นได้ไปฮะ
ครับเรามาทราบนะยอดผ้าป่านะครับของทางวัดนะครับ
เอ็มดินระเบิดนะฮะเข้าไปนะครับเอ็มดินระเบิดเข้าไปครับ
ยอดผ้าป่าในครั้งนี้ เป็นเงิน ทั้งหมด 30,000
เรียบร้อยครับขอบคุณมากครับนี่นายเขียวสะอาดสักแห้งขอบคุณมากครับ
2,710 บาท
สุดยอดนี่คือความมันนะบนผิวน้ำนั่นเองครับ รุ่นใหญ่แบบนี้ถึงจะมันครับคุณผู้ชม เรียบร้อยนะฮะเอ็มเข้าไปครับ เรียบร้อยครับเอ็มเข้าไปครับที่ไหนนะตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านแพ้วครับ
นะฮะ
วัดดอนลาวฮะดอนลาวนะฮะบ้านแพ้ว
จุดเดียว ทั้งด่วนนะครับอยู่ที่แดง
สมุทรสาครนะฮะ
ธรรมชาตินะครับคุณอยู่ ธรรมชาตินะครับอยู่ที่ แดงนะครับ
โอ้โหมันมากครับต้องบอกเลยทีเดียวนะฮะนี่คือความมันนะฮะบนผิวน้ำครับรุ่นใหญ่ไฟกระพริบครับ โอ้โหมันมากครับ
ไทยนะครับ
เดี๋ยวดูเขามาโชว์นะฮะมาโชว์ skill ให้ดูครับ
จะเป็นงานสอนนะครับอยู่แดง ช่างด่วนอยู่ที่น้ำเงิน
นี่นะมาโชว์ skill ให้ดูครับ ยังเท่เหมือนเดิมครับยังเท่ยังหล่อเหมือนเดิมครับ โอ้เท่จริงๆครับเท่จริงๆครับ นี่นะแล้วก็นี่คือผู้ชนะครับ เอ็มดินระเบิดครับ น่มีการ คารวะกันนะครับมีการคารวะกันนะฮะ นับถือกันนะฮะเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำใจครับน้ำใจฮะ
อะไรนะ
เกมกีฬามันมีแพ้มันมีชนะอยู่แล้วล่ะครับ
ทั้งมรสุมนะฮะ
นี่ไหมมีการ ยกมือไหว้กันนะครับยกมือไหว้กันครับ
ทั้งอะไรมากมาย
สุดยอดฮะสุดยอดครับ สุดยอดเรียบร้อยฮะ
นะ
เอ็มดินระเบิดเข้าไปครับตอนนี้
ได้
เป็นผู้ชนะนะครับในรุ่นนี้ไปครับ
เราจะมาดูกันนะฮะ ว่า ระหว่างซูเปอร์92นะครับกับช่างด่วนนะครับ
นี่นะเอ็มเข้าไปครับเอ็มเข้าไป โอ้นะฮะ โอ้โหพี่เท่ของผมอยู่นู่นนะฮะ
ที่ มันได้
นี่
มั่นใจนะครับว่า ในตลาดเนี่ย
เดี๋ยวทักทายพี่เอ็มนิดหนึ่ง จะได้ยินไหมเนี่ย
ระหว่างซูเปอร์ช่างสองนะครับอยู่ที่แดง แล้วจะมาที่ช่างด่วนนะครับอยู่ที่น้ำเงินนะครับว่าต้องการอยากจะสารนะฮะ
จะได้ยินผมไหมเนี่ย
เพื่อที่จะ
ไม่น่าได้ยินนะ
รู้ว่าใครกันแน่
อ๋อแต่เขาก็พายเข้ามาครับ
ระหว่าง ดาฮาซูเกียวโอเพน ใครชนะก็จะได้รู้กันเลย
นี่นะครับพี่เอ็มครับพี่เอ็มฮะดินระเบิดครับ สุดยอดครับตากล้องฝนตกนะฮะจนฝนหยุด 2 รอบ
รอบนี้เนี่ยฮะ
3 รอบก็ยังถ่าย
ใครชนะก็ชนะไปเลยนะครับหนึ่งไปเลยครับผม
<laughs> เสียนตุ่นนะขอบคุณมากครับ
นะฮะ
นี่เสี่ยเอ็มมาแล้วครับ